อย่างเงี้ยแล้วมีคนสนับสนุนเนี่ย จะเป็นผู้นำจะเป็น กรรมการจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมีกำลังใจเลยว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีคนสนับสนุน มันจะเป็นพลังให้เขาหนุน ให้เขาอยากทำสิ่งดีๆแบบนี้ให้กับชุมชนเขาต่อไป แล้วก็ให้กำลังใจหมายถึงว่าลุงพลป้าแตนด้วย ได้มีกำลังใจในการที่เราจะทำสิ่งดีๆให้กับชุมชนน่ะโดยที่ไม่สนว่าใครจะว่าอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะเรามั่นใจว่าเราทำเป็นสิ่งที่ดี อย่างเดอะแอนเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นกำลังใจให้กับลุงกับป้าด้วย แล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนด้วย เพื่อช่วยสนับสนุนชุมชนที่เราได้มาอยู่อาศัย เพื่อช่วยให้เรามีกำลังใจในการทำสิ่งดีๆให้กับชุมชน ที่เราอยู่อาศัย หรือบางทีอาจจะนอกชุมชนที่เราอยู่อาศัย มันเป็นกำลังใจที่ดีมาก ว่า
สวัสดีครับ
The Ant อาจจะให้มีเยอะให้เยอะ แต่คนที่มีน้อย มี 100 มี
ครับ ตามสบายเลยนะครับ
20 มี 50 อะไรเงี้ย ก็ร่วมกันเข้าไปเพื่อจะให้เด็กๆน้องๆเนี่ยได้มีทุนการศึกษาเนี่ยมันเป็นอะไรที่นั่นแหละคือกำลังใจในการที่จะ
จะขอพรธูปอยู่ตรงนี้นะครับ
ทำ
ครับ
ฐานรากของ ชุมชน ของประเทศเลยก็ว่าได้ เพราะชุมชนเล็กๆเนี่ยเป็นฐานรากของประเทศต่อไปในอนาคตนะ ที่จะเข้มแข็งและฐานรากมันเข้มแข็งแล้วเนี่ยด้านฐานกลางฐานบนสุดมันก็จะเข้มแข็งไปด้วย ก็เป็นเรื่องที่ดี วันนี้ขอบคุณเดอะแอนแล้วก็ทุกๆคนที่
คุณแอนร่วม
เทียน
โอนร่วมเข้ามา ร่วม
จะขีด
ผ้าป่าสามัคคี
พี่ลมอยู่ข้างนอกนู้น
ผ้าป่าการศึกษา
พี่ลมใกล้กว่า
ลอมไหน
ของโรงเรียนกุด
นี่ไงพี่ลมอยู่
ลอม
เรือคำ
ข้างนอกใกล้กว่านี่
บ้านวัดโรงเรียนลุงพลป้าแตนยังยืนยัน
พี่ลม
ธูป
ที่จะ
โอ้เพิ่นเอา
ทำสิ่งดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะทุกคนแม้ว่าจะ
กระทู้เป็นอย่างเขาก็
ไฟเราจุดแล้วยัง
โดนเขาเรียกว่าอะไรดราม่าเยอะแยะมากมาย
พี่ลอมไฟติดไหมครับ
เด้อตะเกียงเด้อครับเด้อ
เราไม่สนใจหรอกเพราะว่าสิ่งที่เราทำนะมันดี
ตะเกียงเด้
พี่ลอม
เราเห็น
อ
จะจุดไฟหน่อย
ว่าดี
ไฟน่ะ
พี่ลอมไฟติดไหมครับ
ไม่ใช่ว่าแค่เราเห็นว่าดีนะ
ครับ
ผู้นำชุมชนก็เห็นว่าดี ชาวบ้านก็เห็นว่าดี คนข้างนอกที่เขาเห็นด้วยตาเขาเลยเขาเนี่ยเขาก็เห็นว่าดี เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปสนใจว่าส่วนที่เขาว่าเราไม่ดีเนี่ย เพราะอะไร เพราะเขาไม่เคยทำสิ่งดีๆเหมือนกับที่เราทำเขาก็เลยไม่รู้สึก เพราะฉะนั้นก็จงทำดีต่อไป ทานตะวันเข้ามาตรงที่แอนด้วยโอ้โหสุดยอดแอดมินค่อย ป้าลงคลิป 20 นาทียังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวค่อยไลฟ์
หนักมือ
ส่วนว่าจะไปทาแป้งนี่ก็ มันเลยเวลาค่ะทุกคน เดี๋ยวทุ่มนึงค่อยเจอกันนะเดี๋ยวพาไปทาแป้ง นะถ้าใครโชคดีก็เอามาร่วมผ้าป่ากันนะคะทุกคน เราจะมีบุญอีกนะที่วัด
อืม
อะไรนะลุง
วัดป่าที่อะไรนะ
วังเยี่ยมบ่
วังเยี่ยมนะ
ไม่ ที่พิษณุโลก
ที่พิษณุโลก โอ
โอ้
เจ้าแม่กวนอิม
้
พระครูบาทรงธรรมด้วยนะคะ
ครูบาทรงธรรม
หลังวันที่1นะคะทุกคน ถ้าหากใครโชคดีก็ นะ ถ้าหากใครโชคดีจากเลขที่ป้าบอกนะคะทุกคน เราก็มาร่วมกันทำบุญกันต่อไปนะคะ ถ้าไม่โชคดีก็เราก็เงียบๆไปก่อนนะคะทุกคน
อื
รอบหน้าค่อยทำใหม่
เป้าหมายของโรงเรียนกุดเรือคำคือคอมพิวเตอร์ 30 เครื่องนะครับผม
คอมพิวเตอร์30เครื่อง
คือตอนนี้ทางโรงเรียนมีอยู่ 10 เครื่อง เวลาเรียนบางทีต้องเข้าคิวเนาะ
ถูกต้อง
ในห้องมี 20 คนเนี่ยต้องสลับกันมาดูด้วยกันเครื่องหนึ่ง2 คน 3 คนอย่างเงี้ยฮะ
เครื่องละ10 คนเครื่องละ5คน
เครื่องดูได้สี่คนต่อเครื่อง
ตอนนี้ก็อยากจะ ให้ FC เนาะนะร่วมบุญกันเข้ามานะครับผม
คอมพิวเตอร์
ทางโรงเรียนเนี่ยมีเป้าหมายนะที่จะเพิ่มเครื่องคอมพิวเตอร์อีก 30 เครื่องนะครับถ้าเราเฉลี่ยว่าเครื่องละ 20,000 มันก็ 600,000 บาทนะฮะคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเลขบัญชีอยู่ไหนเนาะนะครับใครที่สวยที่สุดนะฮะขอดูเลขบัญชีหน่อยครับ
ผู้ใดอุ้มไปใส่ละเลขบัญชี
ที่พวกเราตั้งกันนะคนละบาท2 บาทเท่านั้น
มาเด้อมาเด้อนะพี่น้องนะ
ไม่ใช่เนาะ
ที่อยู่ทุ่งนาครับ
ธนาคารธกสเสือ
นะ
ธนาคารธกส
ครับ
020 229 713 024
ครับ
ปักหมุดแล้วนะคะ
คนละเล็กคนละร้อยแล้วยายพูดไม่ได้
นะครับก็ร่วมทำบุญนะครับ ก็คนละเล็กคนละร้อยโอ้บ่แม่นคนละเล็กคนละน้อย
พูดนี้อ่ะพูด
มันร้อนคนละเล็กไม่มีลมหาย
ลม
คนละร้อย
229 713 024
ปิวไหม
เห็นไม่ชัดอ๋อเดี๋ยวพ่อดูก่อน
เมื่อกี้มันเบอร์อะไรเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งแล้ว
แรง
ตามนี้นะคะ
โอ้สาม เครื่องเลย สามเครื่องพร้อมกัน
020 229 713 024นะฮะธกส
มันปรับแสงขาว
นะครับก็แล้วแต่ศรัทธานะครับก็สาธุนะครับ
ปรับแสงขาว
อันนี้ก็ประดับนะครับ
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคุณผู้ชมนะ
ถ้าไปที่บ้านอยู่คน200,000
กลางกลางได้ปรับ ตรงกลางปรับสีอันนี้ปรับ
แคปจอไว้เนาะคุณผู้ชมนะฮะ ไว้ท่านสะดวกเวลาไหนก็ค่อยร่วมบุญกันเข้าไปนะครับ ตั้งแต่เฮ้ยนาทีนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ตลอดวัน
ก็ขอให้อะไรนะครับก็ขอให้บุญหนุนนำนะครับคุณนิตยานะครับนิตยาบุญหนุนนำให้มีความสุขความเจริญนะครับ ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็ตามหมายเลขบัญชีนะครับของโรงเรียน
อ๋อมันสะท้อนเงาใช่ไหมฮะถ้าหนึ่งมันโอเคนี่
แล้วแต่ศรัทธานะครับ คนละบาทคนละใดนะครับ คนละบาทแสนคนก็แสนบาทนะครับ
การทำบุญเนี่ยนะเราทำ
ล้านคนก็ล้านบาทนะครับ
ใจ แล้วก็เงินที่บริสุทธิ์นะก็ได้บุญนะ ทั่วถึงทั่วหน้า
ดาวประกาย
เต็มที่แน่นอนนะฮะ
กดให้กำลังใจขอบคุณนะครับแอปนิวชาลินี ทำแล้วข่าวพ่อฟื้น
เดี๋ยวไป
นะครับขอให้บุญหนุนนำมีความสุขความเจริญ
เดี๋ยวพี่เสือก็จะไปร่วมบุญนะฮะในนาม
นะครับ สำหรับบุญครั้งนี้เรา
ช่องยูทูบเสือพาไปแล้วก็
ทำ
FC นะครับ
ช่วยโรงเรียน
ก่อนหน้านี้
นะครับ
พี่เสือได้โอนเข้าบัญชีทางโรงเรียนไปแล้ว
เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับจำนวน
แต่วัน
30 เครื่อง
นี้นะฮะพอเราขึ้นไลฟ์สด
เพราะว่า
บุญนะก็เลยอยากจะ
ในโรงเรียนจะมีคอมพิวเตอร์อยู่10 เครื่อง
รอบนะฮะ
ไม่พอ
นะครั้ง
อุปกรณ์ไม่พอสำหรับนักเรียนนะครับในการเรียน
นะ
นะครับต้องได้นั่งรวมกันนะครับ บางที ห้องหนึ่ง45 คนนะครับ ก็จะใช้ เครื่องละ5 คนนะครับ
สาธุกันทุกท่านนะครับผม
โอ้ คนมาอยู่นี่หมดเลยนี่ FC มาอยู่ช่องพ่อฟื้นหมดเลยเนี่ย3,000 กว่าท่านเนี่ยเต็มเลยนี่
2,000นะ ของพ่อ7,000
โอ้ยอยู่ช่องเนี้ย คนดูแค่100 กว่าเอง
โอ้ยพ่อฟื้นไม่ได้หรอก
ช่อง ช่องไม่มีคุณภาพช่องเนี้ยเอาไปยน
ส่วนอีกแล้ว นะฮะคุณผู้ชมนะครับพี่เสือร่วมบุญไปแล้วนะฮะรอบที่สองแล้วนะฮะตอนนี้นะครับผม
เลยลุงเดินผ่านคนหายหมดเลย
อ้าว
ตอนแรกอยู่สองแล้วพอลุงผ่านปุ๊บหาย เหลือศูนย์
นะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะ มีท่านใดนะจดไม่ทันหรือแคปไม่ทันนะก็แจ้งนะพิมพ์เลขหนึ่งมาเนาะนะฮะเดี๋ยวจะได้นะ